สวัสดีค่ะ มาดามแองเจิ้ลผู้หญิงศิวิไลจากสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ถ้าใครเข้ามาชมคลิปนี้นะคะ รบกวนกดติดตามไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวสะดวกแล้วมาดามจะได้มาไลฟ์สดดูดวงเช็คดวงกันฟรีๆได้นะคะ อีกต่อไปนะคะอ้าววันนี้นะคะมาดามจะมาแบ่งปันด้วยการทำนายทายดวงนะคะ ดวงทั่วไปนะคะ การงานการเงินความรักสุขภาพค่ะของคนที่เกิดวันอังคาร ประจำวันที่ 19 ถึงวันที่ 25 ตุลาคม 2564 นะคะ เป็นดวงทั่วไปนะคะ อย่าอินนะคะ อย่าเอาไปตัดสินใดๆทั้งสิ้นนะคะ เพราะว่าเป็นดวงโดยภาพรวมค่ะพร้อมแล้วก็เช็คกันเลยนะคะ คุณได้นี่เลยนะคะ เพจถือถ้วยนะคะ เพจถือถ้วยค่ะ นิ่งสุขุมคัมภีรภาพมากๆนะคะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยอัศวินถือดาบนะคะ คุณคิดจะทำงานอะไรเหรอคะ โอเคสามเหรียญตามมาเลยสามเหรียญตามมาด้วยสองเหรียญค่ะ คุณขา ตั้งใจจะทำแล้วก็ทำเลยนะคะ confirm ด้วยราชินีถือดาบแบบนี้นะคะ สิ่งที่คุณตั้งใจปรารถนาที่จะทำปรารถนาที่จะได้ คุณได้เจอได้พบแน่นอนนะคะ คุณขาการทำงานที่มุ่งมั่นของคุณนะคะ มันจะเสียตรงที่ว่าคุณจะตัดสินใจอะไรที่เร็วมากนะคะ คุณจะอาจจะมีงาน2อย่างนะคะ เข้ามาให้เลือกนะคะ คนที่เกิดในวันอังคารขาภายในเดือน ช่วงวันที่ 19 นะคะ ถึงวันที่ 25 ตุลาคม 2564 นี้ มาดามดูดวงรายอาทิตย์นะคะ โอเค ถ้างั้นนะคะ คุณขา คุณมีอารมณ์ที่ค่อนข้างนะคะ ความคิดไปเร็วกว่าการลงมือทำมากนะคะ เลือกงานอยู่หรือเปล่าคะงานอะไรที่จับจ้องอยู่2อย่างนะคะ ให้เลือกอย่างที่1ก่อนนะคะ อย่างที่1นะคะ มันสำเร็จแน่นอนนะคะ เพราะว่าเป็นราชินีถือดาบแบบนี้นะคะ คุณจ้องเอาไว้แล้วนะคะ เรื่อง สุขภาพนะคะ อันนั้นจะตอบโจทย์แต่อย่าเริ่มอย่าทำแบบหักโหมนะคะ คุณขาเริ่มทำแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ ลองเช็คดูที่ว่ามันใช่พลังงานของเราหรือเปล่า energy ของเราหรือเปล่าเราถูกจริตกับงานอันนี้หรือเปล่านะคะ ลองดูค่ะ สิ่งที่คุณหวังและปรารถนาที่จะได้เจอนะคะคุณได้เจอแน่ๆนะคะ แต่ว่ากรุณาใช้ความคิดตรึกตรองให้ดีนะคะ ก่อนที่จะเลือกงานนะคะ อย่างใดอย่างหนึ่งให้เลือกแบบอย่างที่หนึ่งเลยนะคะ ที่คุณคิดว่าใช่และตอบโจทย์กับตัวตนคุณมากนะคะ เรื่องสุขภาพไม่มีอะไรต้องเป็นห่วง แต่ว่าอาการไข้หวัดนิดๆหน่อยๆนะคะ เป็นๆหายๆนะคะ แต่เดี๋ยวก็จะหายดีในที่สุดนะคะ พักผ่อนให้มากๆค่ะคุณขาราชินีถือดาบกับไนท์ถือดาบแบบนี้นะคะ คุณคนที่สู้งานนะคะ อดทนในทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะไข้หวัดนิดหน่อยๆไม่ทำให้หายไม่ทำให้ จริตเปลี่ยนไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ตั้งใจทำงานนะคะ แค่อาทิตย์เดียวทุกอย่างเปลี่ยนไปในทางที่ดีแน่นอนค่ะ เลือกงานสิ่งที่ หนึ่งนะคะที่คุณตั้ง